สวัสดีครับทุกคนครับผม มากินข้าวนำกันครับผม นี่ แจ่ว แจ่วถ้วยเก่า ที่ยังเหลืออยู่ เนี่ยน้อง อ่อมปลาแก้วตัวน้อยๆ คือใส่ อ่อมหอมๆเลย สุดยอดไม่ไหม นี่ก็อ่อมกับปู กับปูยังเป็นโตอยู่พี่น้อง อ่อมกับปู เดี๋ยวบ่ฮู้ว่ามันกับปูนะพี่น้อง โอ้มะเขือ มะเขือหน่วยใหญ่ๆ มากินนำกัน แซ่บๆครับทุกคน อืม อืม มะเขือ เขือนี่ คุยกับปลาแจ่วเนี่ย อืม ชอบ อาหารบ้านๆเฮาพี่น้อง กินยังไงก็แซ่บ อืม อืม หลับ กระปู อืมตัวนี้นะ อืม ยำเบิดตัว มัน ครับนะ อ่อมกับตัวกระปูแบบเป็นตัวพี่น้องแซ่บ อืม สุดยอดเลย มาลองกินมื้อพี่น้อง อืมมันดีแฮะ จักตัวกัน โอ้โห เสือหน่อยไง เอามาแบบ เป็นหน่วยทำแล้ว คุยอยู่อ่อมปลาแจ่ว แซ่บ อืม เออ อืม โอเคนะครับพี่น้องไว้ซ้ำหนึ่งก่อนครับผม สวัสดีครับผม